สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องจะพา เอฟ ซี มาตามแนวทางเลขลาววันนี้ค่ะ ลาววันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ คลิปนี้มัดรวม สี่ สำนักในคลิปเดียว จังในก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางดีๆในคลิปนี้นะคะไผเขามาแล้วเซียนส่องกับฝากให้คุณพ่อคุณแม่เนาะซอยกดไลค์ซอยกดแชร์นะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะกดไลค์กดแชร์แล้วใครยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในแต่ละวันเนาะอ่ะคลิปนี้นะคะสำหรับเด็กเล่านะคะกามาพบมาพบกับเซียนซองเป็นคลิปที่สองแล้วคุณพ่อคุณแม่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะเซียนซองก็ได้ลงไปแล้วนะคะสำหรับบทสัมภาษณ์สดๆนะคะผู้เฒ่านำโชคนะคะ หรือว่าพ่อเซียนสุระเมืองอุบลเนาะช่วงนี้แบบโอ้ยว่าตัวใดแมนตัวนั้นโหลดคุณพ่อคุณแม่วันเมื่อกี้หันบอกว่าเลขออกศูนย์เจ็ดว่าสั่นออกศูนย์เจ็ดอีหลีบัดเนี่ยโอ้ยสุดยอดอีหลีนะคะมือนี้ พ่อมีที่เด็ดคือกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องตั้งใจฟังคลิปของพ่อนะคะ เพิ่นจะมีเอ่อเขาเอิ้นหยังหลุดปากบอกเออบางเทื่อเพิ่นสิหลุดปากว่าเพิ่นมักตัวนั้นตัวนี้หั่นล่ะเพิ่นเว้ายามใดนี่มันแม่นโลดนะคะเพราะว่าช่วงนี้พ่อก็บอกอยู่ว่า เอ่อดวงพ่อมาแรงนะคะ ช่วงที่เป็นช่วงที่ต้องกอบโกยเนาะอ่ะจังใดผู้ใดที่เป็นแฟนคลับพ่อกะฝากเขาไปฟังเขาไปเบิ่งคลิปหนึ่งแนวทางของพ่อนำนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ทีเด็ดไม่แพ้กันคุณพ่อคุณแม่ มัดรวมสี่สำนักในคลิปเดียว มีของไผแน่ มีของเซียนโคราชเออของพอเซียนสองห้องนะคะ ปู่ซุ่มเงียบแล้วกะอาหลงค่ะงวดที่ผ่านมาบู๊ยคุณพ่อคุณแม่ เซียนโคราชสามตัวแตกอีกแล้วนะคะสามตัวแตกสองงวดติดแล้วสำหรับแนวทางเล่าของเซียนโคราช มีไผโชคมาน้ำเพิ่นบอกคุณพ่อคุณแม่ เออ แต่ว่าเซียนสองก็บ่เห็นผู้ใดเอออ่าติดต่อมาสันดีหรือจังใด ถ้าผู้ใดที่ได้โชคได้มานเนาะบ่ว่าสิได้มานกับผู้ใดก็แล้วแต่นะคะเซียนโคราชบอกผู้เฒ่านำโชคบอกหรือไผนะคะ แล้วคุณพ่อคุณแม่อยากให้กำลังใจเซียนต่างๆเซียนเพิ่นนะคะ ฝากน้ำใจให้นะคะกะติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี่เด้อคุณพ่อคุณแม่ ฝากมาได้เลยนะคะ หรือว่า ถ้ามีไลน์เนาะกะใส่เบอร์นี้เข้าไปแล้วก็ add ไลน์มานะคะกะถามเอาเลขบอช่อของเพิ่นก็ได้นะคะเซียนซองมีอยู่นะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อนุญาตให้เซียนซองลงเบอร์เพิ่นนะคะบ่ว่าเซียนผู้ใดเนาะเพิ่นบ่สะดวกสิรับสาย เอฟ ซี แล้วก็บ่สะดวกสิ มาอ่าได้ยินเสียงโทรศัพท์อยู่ตลอดนะเพิ่นเฮ็ดงานนำจังซี่นะเออถ้าผู้ใดสนใจได้โชคได้มานนะคะแล้วก็อยากให้กำลังใจเซียนต่างๆนะคะไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะคะให้คุณพ่อคุณแม่ติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะเป็นเบอร์เซียนซองเนาะฝากทางเซียนซองนะคะเพราะว่าเซียนต่างๆเพิ่นให้เซียนซองเป็นคนจัดการให้นะคะก็ฝากหน่อยนะคะเผื่อมีคนสนใจนะคะถ้าบ่มีไลน์ก็โทรมาได้คือกันคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวเซียนซองจะเอาเลขบอชอเพิ่นให้นะคะบอชอแปลว่าหยังค่ะล่ะเลขบัญชี <laughs> โอ้ยสิเว้าเต็มก็บ่เว้ารถเนาะเออเอาเบิ่งหลักฐานเก่าก่อนนะคะสำหรับงวดวันศุกร์เนาะศุกร์ที่สิบแปดตุลาที่ผ่านมานะคะแนวทางของเซียนโคราชนี่คุณพ่อคุณแม่ เข้าสามโตอีกแล้วนะคะเลขมันออกอ่า เลขออกเก้าเจ็ดเดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อนเด้อเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งเนาะสามตัวท้ายก็คือเจ็ดสี่หนึ่งนะคะงวดนี้เซียนโคราชก็เข้าไปที่โตโตดนะคะเลขวิ่งมาทั้งสองเลยทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งนะคะอันนึงมาบนอันนึงมาล่างเนาะและกัดโตจับคู่กับเข้าไปที่ศูนย์เจ็ดนะคะบนอ่ะล่างตรงๆเนาะเลขจับคู่เข้าไปที่ล่างแล้วก็เข้าสามโตพร้อมนะคะ ส่วนอาหลงนะคะอาหลงจะเข้าไปเลขวิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่เจ็ดกับสี่นะคะเจ็ดมาล่างสี่มาบนเนาะอ่าเลขวิ่งอาหลงนี่ก็พลาดยากพอสมควรนะคะแล้วก็ปู่ซุ่มเงียบนะคะงวดเมื่อกี้ปู่ซุ่มเงียบจะเขาเป็นเลขติดนะคะมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะสำหรับเลขติดนะคะอ่ะลองจับตามองนะคะจับนั่นจับนี่ใส่กันห้าได้สามตัวอีกเนาะสำหรับงวดมื้อนี้นะคะ มาแล้วพร้อมแล้วนะคะ บอกเลยว่ามื้อนี้นะคะเซียนโคราชมีพิเศษมาให้คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่จำงวดนั้นได้บ่งวดที่เอ่อออกหนึ่งเก้าบ่เออที่เพิ่นเฮ็ดดอกจันมาหั่นน่ะใส่เลขหนึ่งเก้าตัวเดียวหั่นน่ะคุณพ่อคุณแม่มาอีหลีออกอีหลีนะคะดวงช่วงนี้เซียนโคราชก็บ่ธรรมดาคือกันมื้อนี้เพิ่นมีเน้นหนักดอกจันมาให้พร้อมอื้อเตรียมโดดซักเข้าบาดนี้เออบ่แม่นนะคะบ่ต้องไปโดดซักซะน้องเว้าเล่นนะคะจอบซ่อมเบิงนะคะหาเพิ่น ดวงพุ่งแห้งนะคะหามือนี้ผ้าเฮาโชคเฮาหมานอีกเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะก่อนสิเบิ่งแนวทางตัวเลขนะคะขอฝากแน่นะคะอ่ะขายของแน่จักหน่อยเนาะสำหรับผู้ใดที่สนใจนะคะกำลังมองหาตัวซอยดีๆนะคะไปซอยรักษาในเรื่องฝ้าเรื่องกะเรื่องจุดด่างดำเป็นสิวผิวหมองคล้ำนะคะผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าแบบบ่มีความชุ่มชื้นบ่มีน้ำมีนวลบ่เปล่งปลั่งนะคะหน้าบ่ขาวหันหน้าว่ายังไงเนาะคุณพ่อคุณแม่ลองเอาตัวนี้ไปใส่เบิงนะคะบอกเลยนะคะทาแค่ก่อนนอนเท่านั้นทาง่ายๆใช้ตัวเดียวนะคะทาแค่ก่อนนอนเท่านั้นใช้ติดต่อกันอย่างน้อยสองกระปุกขึ้นไปนะคะเฮาจะสัมผัสได้ด้วยตัวเองว่าหน้าเฮาส่งขาวขึ้นนะคะฝ้าที่เคยหนาๆนี่มันจางลงแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากเพิ่มความมั่นใจนะคะว่าเฮาบ่ได้คิดไปเองเอออยากให้มีหมู่มาทักมาถามเนี่ยนะ มีผู้หย่องในหน้าว่าหนาเฮาขาวขึ้น ใช้ไปเลยค่ะ ติดต่อกันสี่กระปุกขึ้นไปค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ใส่ติดต่อกันอย่างหน่อยสี่กระปุกนะคะ รับประกันได้เลยว่าหน้าเราจะขาวขึ้น สองถึงสี่ ระดับค่ะ สองระดับคือสำหรับผู้ใดที่อยู่กลางแจ้งนะคะ แต่ถ้าสี่ระดับนี่คือบางคนเพิ่นเฮ็ดงานในโฮมหั้นนะบ่ได้ถืกแดดนะคะ แต่ว่าหนานบ่ขาวบ่ใสหยังสินะอยากได้ตัวซอย ถ้ายิ่งไม่โดนแดดเลยหมายถึงว่าไม่ค่อยเจอแดดนะคะ แห้งขาวแห้งคุณพ่อคุณแม่บอกเลยการันตีเลยนะคะ ลองเอาไปใช้ดูเพราะคนที่เขาเอาไปใช้สวยหล่อกันหมดแล้วค่ะตอนนี้เออติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่คะเบอร์เดียวที่ติดต่อเซียนซองนะคะบอกว่าสิสั่งครีมหรือฝากค่าน้ำใจหรืออีหยังก็แล้วแต่ให้ไผนะคะ ก็เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ <laughs> พร้อมส่งอยู่เด้อจ้าตอนนี้ยังมีของพร้อมส่งอยู่นะคะอ่ะโอเค เข้าสู่แนวทางตัวเลขของเฮานะคะเลขลาวเนาะคลิปนี้นะคะ เปิดสำนักแรกเนี่ยค่ะมาเปิดกันที่แนวทางของเซียนโคราชค่ะ เลขลาวมือนี้นะคะเซียนโคราชเด่นวิ่งรูดไปที่สองกับสามค่ะ พร้อมเฮ็ดดอกจันนะคะไปที่เลขสามอ่าผู้ใดไปเมื่อยไปแล่นละไปเนาะ จับคู่มาให้นะคะมีเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก สองสาม สองห้า หนึ่งสาม กันไปที่แปดสาม แปดห้า แปดสี่ และก็เก้าสามค่ะ โตที่เน้นนักนะคะเซียนโคราชเน้นมาให้สี่หางด้วยกันเนาะเน้นหนักวงกลมไปที่เลขเก้าห้า เก้าหก สองสาม แล้วก็สองห้าเนี่ยแล้วกันนี่นี่ ที่เซียนซองบอกที่เด็ดนี่คุณพ่อคุณแม่มื้อนี้นะคะเซียนโคราชเฮ็ดดอกจันซองดอกนะคะไปที่เลขเก้าห้ากับเลขสองสามว่าซั่น เออเอาลองพิจารณาเบิ่งเด้อนะคะแต่ว่ามือนั่นนี่เพิ่นเน้นมาหั่นละเฮ็ดดอกจันมาใส่เลขหนึ่งเก้าเลขมันออกหนึ่งเก้าอีหลีบ่แน่นะคะมือนี้อาจจะเป็นคือมือนั้นก็ได้นะคะลองดูนะคะฝากหลักร้อยมานะคะวันนี้มีเลขสองเลขสามเลขหนึ่งนะคะวงกลมไปที่เลขสามนะคะสำหรับหลักร้อยเนาะ จับสามตัวมาฝาก เอฟ ซี นะคะสี่หางด้วยกันนะคะสอง เก้า ห้า สาม เก้า ห้า สาม แปด ห้า สาม เก้า หกค่ะ เลขสามตัวนี้ก็ว่างบ่ได้เลยสำหรับเซียนโคราชนะคะเพราะว่าแตกสามตัวมาสองงวดติดแล้วนะคะลองดูเนาะแล้วก็จับเป็นสี่ตัวมาสองหางเนาะสอง สาม เก้า ห้าแล้วก็สาม สาม เก้า ห้าค่ะ ตามนี้เลยนะคะที่ เอฟ ซี รอคอยกันเยอะพอสมควรเนาะสำหรับแนวทางของเซียนโคราชแคปหน้าจอเด้อคุณพ่อคุณแม่ มักแล้วก็อย่าเฝ้าตัดสินใจนะคะให้ เอฟ ซี เบิงอีกสามสำนักก่อนนะคะสามสำนักนี่ก็ว่างใจบ่ได้นะคะโดยเฉพาะพอเซียนสองห้องหรือว่าอาลงนี่ก็ลอยมาดีขนาดแล้วกระปูซุ่มเงียบนี่คุณพ่อคุณแม่เออโตเด่นโตวิ่งนี่เอ้ย ผาดยากอยู่เด้อเอาจับตามองเบิงนะคะ ต่อกันที่แนวทางของอาหลงค่ะ ลาวันนี้นะคะอาหลงวิ่งไปที่ห้ากับหกค่ะคุณพ่อคุณแม่ จับคู่มามีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง กันไปที่เจ็ดสองแล้วก็แปดสองค่ะ มีตามนี้เลยนะคะอาหลงบ่ได้เน้นมาให้เนาะให้มาตามนี้เส้นซองค่ะเขียนตามที่อาหลงส่งมาเลยนะคะลองเบิงค่ะคุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ เอ๊รู้สึกว่า เอ่อแต่ละเซียนนี่ค่อนข้างมีเลขสองกันนะคะเออเนาะนี่ปู่ซุ่มเงียบก็มีเลขสองอีกคุณพ่อคุณแม่เอ้ยบ่แน่บ่แน่บ่แน่เอาต่อสำนักที่สามนะคะมาต่อกันที่แนวทางของปู่ซุ่มเงียบเนาะนี่ สองเมืองเกิ้งเลยนะคะสำหรับแนวทางลาววันนี้ของปู่ซุ่มเงียบ เด่นวิ่งรูดฟันเม็ดเดียวไปที่เลขสองค่ะ เลขติดให้มามือนี่ก็คือมีเลขเจ็ดเลขสามเลขสองนะคะ จับสามตัวสามหางนะคะ ศูนย์เจ็ดสอง สามเจ็ดสองแล้วก็สี่ศูนย์สองค่ะ ส่วนเลขจับคู่นะคะวันนี้ปู่จับมาให้แค่สี่หางเท่านั้นนะคะ มีเจ็ดสอง สี่สอง ศูนย์สอง สามสองอ่ะมีสามสองอีก ไปตรงกับโตเน้นเซียนโคราชอีกเอ้า เลขรถผ้ามามือเสานี่ก่อนปิดคลิปของพ่อสุรากับสามสองเด้อคุณพ่อคุณแม่อุ้ยสิติดไว้ดอกมือแรงนี่เอาเอาเอาเดี๋ยวขอเบิ่งของ อ่า พอเซียนสองห้องก่อนสำนักสุดท้ายสิมีอีกบอนะคะเลขตัวนี้นะคะอ่า ปิดท้ายสำนักที่สี่นะคะมาปิดกันที่แนวทางของพ่อเซียนสองห้องค่ะ กลับมาแล้วนะคะพร้อมสูตรเด็ดวสันพ่อว่า เล่ามือนี้นะคะพอเซียนสองห้องเด่นวิ่งรูดไปที่หกกับแปดค่ะ จับคู่มาเนาะมีสามหก สี่หก ห้าหก สามแปด สี่แปด ห้าแปด หกแปด ถ้ามือนี้เลขลาวสิเบิ้ลนะคะพอว่าสิเบิ้ลไปที่หกหกกับแปดแปดวสัน มีทอนนี้เลยเอาแค้นๆนะคะสำหรับแนวทางลาวมือนี้ของพอเซียนสองห้องค่ะ แคปหน้าจอเลยคุณพ่อคุณแม่ ลองเอาไปเปรียบเทียบเบิ้งใส่กันนะคะ มักโตใดโตใดมันส่งคือนะคะ ไปในทิศทางเดียวกันบ่นะคะ มือนี้ก็ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกันอยู่พอสมควรนะคะ ลองเบิ่งนะคะ คิดว่ามือนี้แตกอีกคักๆละเส้นซองบาอืมที่แน่ๆก็คือเห็นแล้วล่ะโตที่มันคือกันหลายๆค่ะนะสิติดไว้จักหน่อยอยู่นะคะพ่อสุระนี่เนาะอ่าอีหยังที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออีหยังที่มันเป็นเรื่องบังเอิญคุณพ่อคุณแม่ มันจะมักมีอีหยังบังเอิญแล้วมันสิมักมากนะคะมื้อเช้านี่สัมภาษณ์กันนะคะกำลังสิปิดคลิปนะคะ อ่าที่แรกพ่อว่าบ่ทันได้มีงานบ่มีรถมาดอกว่าซั่นบาดที่นี่จบแล้วสัมภาษณ์กันจบกำลังสิอวยพรอวยชัยแล้วนะคะ รถมาซ่อมพอดีคุณพ่อคุณแม่อื้อมาเข่งโสสั่น มีเลขสามสองอยู่ในนั้นเออไปเบิ่งนะคะสามตัวมันเป็นตัวใดให้คุณพ่อคุณแม่ไปฟังไปเบิ่งเองนะคะลองพิจารณาเบิ่งนะคะที่แน่ๆเส้นซองกะ สิติดตัวนี้แน่อยู่มือแรงนะคะเพื่อได้โชคได้หมานหามันเป็นเรื่องบังเอิญหามันอ่าหาเพิ่นเอาโชคมาให้เนาะอ่ะจังใดกะลองพิจารณาเบิ่งชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะที่เซียนซองบอกไปเมื่อกี้ก็คือแสดงความคิดเห็นนะคะเพราะว่าเซียนซองก็หาแนวทางเบิ่งแนวทางเพื่อจะไปลงทุนด้วยกันบ่ได้ให้คุณพ่อคุณแม่มาตามหรือว่าบ่ได้ชักชวนให้ไผไปเฮ็ดอิหยังไปลงทุนหรือว่าไปเล่นการพนันนะคะแค่พูดให้กันฟังนะคะโปรดเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะอ่ะยังไงก็สำหรับเลขลาววันนี้นะคะหนูก็ขออวยพรให้ทุกทุกท่านนะคะไม่ว่าจะหยิบจับตัวไหนนะคะลงทุนแนวทางตามไพ่นะคะก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกคนโชคดีโชคเฮงโชคหมานกันนะคะสำหรับเลขลาวเรียบร้อยจัดทำลงให้แล้วบาทที่นี้คลิปถัดไปไปต่อรัฐบาลไทยค่ะวันนี้อัดแน่นอัดหนักมีแต่ทีเด็ดทั้งนั้นนะคะบอกเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่คลิปเดียวนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ